คนทำกับข้าวกันต่อต่อต่อนะ ทำกับข้าวกัน อย่าบัง อย่าบังนะ อย่าบังแสงนะ
ถ่ายแค่ไข่นะ
หั่นไปเลยนะคะทุกคน
ถ่ายแค่ไข่นะ
อะไรนะ
ถ่ายแค่ไข่นะ
ถ่ายคนด้วยสิ เอ้ยไม่ต้อง เออถ่ายแค่มือกับไข่นั่นแหละ ไม่ต้องลุกขึ้นถ่ายมานี่
ตรงนี้มันจะบังแสง
อย่ายืนขึ้นสินั่งลง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรอเอาหอมไว้ตรงนี้ เดี๋ยวหั่นอีก อยากได้ลูกสักลูก อยากได้สักลูกไป
เพิ่
มัน
เจียว
นบ่รับ
ใส่หม้องนั่ง บ่ทันใส่เขียง
เพิ่นบ่รับเนี่ยส่งข้อความเสียงไปแล้วก็ว่า
ว่าจั่งใด
บ่ตอบ แถมบ่อ่าน แถมบ่เบิ่ง
แสดงว่าบ่มีเงิน มันจั่งใดเขาบ่ออกว่ะ
แม่ คือโอนให้เฟิร์สร้อยหนึ่ง
อื้อหือเลยจั่งใด
ไอไอเฟิร์นโทรมาบอก
ว่าผู้ใด
ไอเฟิร์นตอนแรกโทรมาถามว่าเป็นหยังคือโทรไปยามตอนนั้นก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกว่าอีหยังอั่น
โทรหาไผ
โทรหาไอเฟิร์น ก็เลยบอกอีหยังคิดฮอด
ถามว่าเซาไข้บ่กูคือน้ำมัน
เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าไข้สิเป็นสิตายอยู่แล้วเพิ่นว่า
ไข้รุนไข้ดี กูคือน้ำมันกูสิถามมันแล้วมึงเซาเข้าไป
อันนี้ล่ะขอไปเจียวเด้อ ล่ะอยากกินหอมเจียว กินหอมเจียวนำอ้ายบ่ บ่คือเทียมเจียวเดะ
อืม
หอมเจียวแซ่บกว่าเทียมเจียวเดะ
มันใส่กันกับไข่นี่โลด
หอมอะ
เอาหมูมาใส่จักหน่อยนี่
ผักขมติเนี่ย คือผักหยังน่ะ
ตักกันอืม จะโอม
กินบ่
กินก็อะ
เบิ่งในกล่องนะ
กินเนี่ยบ่กินหอมเจียว
จะโอม
แล้วบ่กินหอมเจียว
แล้วแต่
หมูใส่จักหน่อยเฮ็ดอั่น
ข้าวเจียวหมูสับ
ไข่กินไข่เจียวหมูสับ
อันนี้อ่ะเดี๋ยวเราซับแบบนี้ให้
ใส่หมูหมูไหม ไม่ใช่หมู เอาหมูมากันเจ้เลย
อืม
อะไรครับผม
พอละติ หอมไหมพอละติ
พอก็ได้บ่พอก็ได้แล้วมีก็เอามาใส่
บ่
มาไทยแน่นอนเด้อ
พอโลด ไทยแนวตั้งตัวนอไทยหยังแนวนอน
คันเขาโทรมาก็บอกเขาว่าว่ามันลืมลูกแล้ว
ไผสิไปกล้าเว้า
จำ ว่าโลดถ้าเปิดเทอมก็ว่าสิให้จนทอบว่านี่ก็บ่ได้ให้จักเที่ยมีจักคนลูกนั่นลูกก็มีแม่จักคนบัดนี้แม่ก็มีผู้เดียว แม่มีลูกจักคนมีผัวจักคนบัดนี้ก็ถามเบิ่งเปียงผิดก็ให้มันผิดเปียง
มันบาปแหม
มันบ่บาปดอกกูตูเลี้ยงกูเลี้ยงสูมาตุสูบ่บาปติ
บาป
ที่ว่าแม่สูสำวันนี้ก็ย้านแต่แม่สูบาป
บาป
ย้านแต่สูบาป
บาป
ปู่กับย่าเลี้ยงบ่มีก็ยืมหน้ายืมหลังมาเลี้ยง
บาป
ก็ได้บาป
ลาบาป
แม่สูคือบ่บาปจักเที่ยสร้างขึ้นมาแล้วบ่รับผิดชอบ
เหมือนเราได้กินอิหยังสิหอมหอม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
มึงบ่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
จ้าล่ะสิเปลี่ยน
มึงบ่มักดอก
บ่คร้านล่ะคร้านฟัง
ตอนฟังก็ไปอยู่นำแม่สู
จ่มได้จ่มดี แต่ละมื้อแต่ละวัน
แม่สูจังบ่จมแม่สูจังดีมึงอย่ามาจุปากใส่กูกูบ่มัก
บ่มักหลายมักแหม บ่มักหลามักแหมย่า
มักมาจุใส่กูโลดกูก็รับบ่ได้คือกันล่ะ
แล้วแต่ตั่ว ให้ทายเห็นเกาะให้ทายเห็นหน้าอ้ายบ่
อืม
เออ
แต่มันสิเห็นช็อตหนึ่งที่มันเห็นหัว
ถ่ายสูงสูงเปยัง
อ้าวบัดนี้เราถ่ายลงหัวเลยเหรอลงนางลงมาแหม
แบบนี้ถ่ายบ่เป็นติ ถือ ว้าวน้ำจิ้มซีฟู้ดมีปลาแดกติ
พ่อมากินกินเอาอันใส่กูกันก็ดิน
บุกดีแต่
มาเบิ่ง
ปกติ
นี่บักพริก รสดีใช่ปะ
เป็นมาไหนเป็น
อืม เดี๋ยวหาปลุกรสดีให้ยาก่อน
ตอบไปไปตอบไป เออ ญาติเจียวจังไรนี่มาสอนนะ นะ
โอ้ยกินก็เฮ็ดเองบ่เป็ด
อย่าบอกเก่งเลย นะนะ เก่งเลย
มึงว่าคนอันนั้นบ่ว่าคนทั้งศาสตร์
หนูขอโทษจ้าขอโทษ
ด่าแล้วมาขอโทษเราเนี่ย หมาตัวใดก็เฮ็ดได้
เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู เอาอีกสักอัน อร่อยอยู่นะหอมเจียว อ้าร้อนร้อน เรา ถ้วยมาใส่หอมเจียวกัน
เราเดินตามติดชีวิตครับ งั้นกล้องจะมัวๆครับ ขออนุญาตนะครับ จะถูกล้องก่อน อุ้ย ดีอ่ะว่าเป็นแก้วอ่ะ
ใส่ลงไปนะคะ เอ่อฟินตัดก่อนนะทุกคนคือว่ามันมีเคล็ดลับความอร่อยอยู่นิดนึงนะ เรียบร้อยนะทุกคนใส่เรียบร้อยแล้วก็นี่ลองชิมกัน อร่อย
อยากลองกินอ่ะ
อืม
อืมน่าอร่อยนะ
ถึงมันจะดูแปลกๆก็ตามเหอะ
มันไม่ชอบรสชาติตอนหลังๆอ่ะตอนหน้าๆก็ได้อยู่แต่ตอนหลังๆมัน จังไหนไม่รู้
กินเล่น ดูทุกคนดู
ก็มักแต่แต่อัน
อืมบังกล้อง
แต่ว่ามา
กินนะจานมากิน
โอเค
แลน จะลองกินกับน้ำพริกกะปิ อ้าวไปแล้ว นี่เจอแล้ว เชบ
เฮ้ย
เชบ
กบบินได้ที่ข้างๆบินได้หรืออื่นนั่นอะ
อร่อย
เพชรกบบินได้เอ้ย
เมื่อกี้เป็น
กบสไปเดอร์แมน
น้ำตักเขาไปกินแล้ว
พี่เป็นมาดูกบสไปเดอร์แมนดิ
อร่อยอร่อย
ผม
แมวแมว
กินได้เหรอ
แมวแมวแมว
แห้งมันเฮีย
จ้าจ้าขอโทษ
ผมบอกไปเอา
เพชรมาดู
หมอขอไป
กบสไปเดอร์แมน
พี่นึ่งออกไปพี่
แมวแมวแมว
พี่
น้องยังบ่เฮีย
เพชรยังก่อยเพชร
โจมออกมา ว้าว ทอดไข่ที่น่ากินของเรานะคะ
ไปดูแมวแมวแมว
เออ วันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบุย